สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 748 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับสำหรับกติกาของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับใน EP นี้นะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่22ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นก็บอกนะครับผมหมายเลข EP กันด้วยนะครับพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นนี่นะครับผมได้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นกรอบด้านในก็จะเป็นเหรียญร5ยอดนิยมนะครับผมจะมี2องค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ2องค์นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมเผื่อจะได้ดูกันชัดๆนะครับ ชุดนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม550นะครับผมชุดนี้นะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะได้รับพร้อมกัน2เหรียญแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับพี่ๆ2รายการนี้นะครับนี่นะครับ550 บาทนะครับผมพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับ ท่านได้เช่าไปแล้วก็จะได้รับทั้ง2รายการคู่กันเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่2นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นนะครับ พระชินราชพิมพ์อินโดจีนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่2นะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับ พระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา 350 บาทนะครับ350 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ใต้ฐานองค์นี้มีต่อโค้ดด้วยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพไว้ให้นะครับผมท่านใดนะครับ ต้องการดูนะครับผม ก็เดี๋ยวลองถ่ายไว้ให้นะครับผมลงกล้องอาจจะดูได้ประมาณนี้นะครับพี่รายการนี้350นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่3นะครับพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับพี่อายุยืนนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับ สำหรับเหรียญอายุยืนนะครับผมหลวงปู่ศรีนะครับพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมองค์นี้นะครับ450 บาทนะครับผมรายการที่3นี้นะครับ450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ปี2517นะครับผมเป็นเหรียญอายุยืนนะครับผมหลวงปู่ศรีนะครับ นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จรายการที่4นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ เอา350นะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จรายการหมายเลขที่4นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา350 บาทนะครับ350 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับนะครับ พระนะครับผมสมเด็จนะครับที่อยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเลี่ยมเปิดไว้นิดนึงนะครับพี่รายการนี้เป็นหมายเลข4นะครับ350 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่5นะครับพี่รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคา300 บาทนะครับผมเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับ300 บาทนะครับพี่หมายเลขที่5นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับพระรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ องค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผม300เอา300 บาทนะครับพี่300ถ้วนแล้วกันนะครับผมท่านใดถูกใจก็ รีบโทรนะครับผมรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่6นะครับพี่อันนี้เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับผมหลวงปู่ดูนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับ400นะครับผมรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ดูนะครับผมวัดสระแกนะครับพี่ นี่นะครับเปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมรูปหล่อลอยองค์นะครับ หลวงปู่ดูนะครับผมวัดสระแกนะครับพี่นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมปี2522นะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับผมแบบนี้เลยนะครับพี่เปิดให้ในราคา400นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่7นะครับพี่รายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผม หลวงปู่นาคนะครับผมทั้ง2องค์นะครับแล้วก็จะมีเป็นด้านนอกนะครับผมจะห่อด้วยเชือกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับแบบนี้เลยนะครับคู่นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาคู่นี้650นะครับพี่650 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่นาคนะครับผมเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่6นะครับ หมายเลขที่7นะครับพี่ๆคู่นี้นะครับ650นะครับพี่ๆ650 บาทนะครับผมสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่นาคนะครับผมเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่2นะครับพี่ๆอันนี้ผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผมท่านใดนะครับผมหรือว่าท่านใดนะครับผมสนใจองค์ใดองค์หนึ่งก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามนะครับผมขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่8นะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับแล้วก็จะเป็นพระผงขุดสะนะครับผมหลวงปู่เผือก2องค์นะครับนี่นะครับคู่นี้หมายเลข8นะครับผมคู่นี้เปิดให้ในราคานะครับเอา400นะครับ สำหรับนะครับผมรูปหล่อหลวงปู่เผือกนะครับผมอันนี้องค์แรกนะครับผมถัด ไปอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นนะครับพระผงอุตสะนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสภาพองค์พระนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผมนี่เป็นรูปหล่อของหลวงปู่เผือกนะครับ นี่ใต้ฐานนะครับผม นี่นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้นะครับผมอยากดูองค์ไหนก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมนี่เป็นพระผงคุสะนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆพระผงคุสะเล็กนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาคู่นี้400 บาทนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมรายการที่9นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นนะครับ เจ้าของเดิมแกบอกว่าเป็นหลวงพ่อทานะครับผมอันนี้นะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา300 บาทนะครับผมเป็นเหรียญหล่อนะครับ เรียบจับขอบแบบนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม300 บาทนะครับสำหรับรายการที่9นะครับผม300 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับถัดมานะครับผมรายการที่10นะครับเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคา350 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับ350 บาทนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ วัดโคสิตารามนะครับผมหลวงพ่อกวยรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม350 บาทนะครับผม350 บาท จะส่งให้ฟรีทุกบ้านนะครับผมนี่นะครับหมายเลข10นะครับถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้เปิดให้ในราคา500 บาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่11นะครับผมใน EP นี้นะครับนี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าท่านใดถูกใจนะครับผมก็สอบถามมากันได้เลยนะครับพี่นี่นะครับรายการที่11นะครับผม500 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่12นะครับอันนี้เป็นปิดตานะครับผมไม่ทราบที่นะครับพี่เปิดให้ในราคา400นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ พระปิดตารายการที่12นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา400บาทนะครับผม400บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม400บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ รายการหมายเลขที่12นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผม อันนี้นะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆวัดเครือวันนะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคา500บาทนะครับผมเป็นเนื้อผงคลุกลักนะครับผมปิดทองคำเปลวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคา500บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่13นะครับผมใน EP นี้นะครับ500บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมปิดตานะครับ เนื้อผงคลุกลักหลังแบบนะครับผมพ่อแก้วนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข14นะครับอันนี้จะเป็น ลูกอมนะครับผมกะลาแกะนะครับแล้วก็เป็นกะลาตาเดียวแกะนะครับผมหลวงพ่อน้อยนะครับผมวัดธรรมศาลานะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่14นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาคู่นี้นะครับผมเอา500บาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เป็นเม็ดลูกอมนะครับผมกะลาแกะกันก่อนนะครับ คู่นี้นะครับผม500บาทนะครับผม500บาทนะครับ ได้2รายการเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่14นะครับผมใน EP นี้นะครับพี่ๆนี่อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ากรอบมัวมากนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์นึงนะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกะลาตาเดียวนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับเป็นเลี่ยมพลาสติกเก่าเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับหมายเลขที่14นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ถ้าได้ถูกใจรายการไหนนะครับผมสนใจหมายเลขไหนก็ทักเข้ามาพูดคุยนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับหมายเลข14นี้คู่นี้500บาทนะครับถัดมานะครับผมวันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่15นะครับ น้องนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้จะมีเป็นพิมพ์2หน้านะครับพี่คู่นี้เอา หมายเลขนี้นะครับผมเอา400นะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขที่15นะครับ400บาทนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขที่15นะครับพี่ๆใน EP นี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่16นะครับเป็นพระท่ากระดานนะครับผมองค์นี้เอา300นะครับผมสำหรับหมายเลข16นี้นะครับผมพระท่ากระดานนะครับพี่ๆ300บาทนะครับผมเป็นเนื้อชินนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ พระกรุท่ากระดานนะครับพี่ๆนี่นะครับ300บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับรายการที่16นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่17นะครับผมอันนี้เป็นพระขุนแผนนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่รายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม 300 บาทนะครับผมสำหรับพระขุนแผนยอดขุนพลรายการที่ 17 นะครับพี่นี่นะครับ300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ 17 นะครับผมใน EP นี้นะครับนี่นะครับดูผิวกันชัดๆนะครับพี่ ถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมถูกใจรายการไหนก็ ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆพระทุกองค์ที่ได้เช่าบูชาไปก็จะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับถัดมานะครับผมรายการที่ 18 นะครับอันนี้เป็น สมเด็จนะครับผมบางขุนพรหมนะครับหมายเลขนี้300 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมกรุบางขุนพรหมนะครับพี่ๆรายการที่ 18 นะครับ300 บาทนะครับพี่ๆ300 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ 18 นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 19 นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคา400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามานะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 20 นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับ พอเงินวัดดอนยายหอมอีกองค์นึงนะครับผมองค์นี้เหมือนจะเป็นผิวคนละเนื้อคนละเนื้อกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นผิวเปลือยนะครับพี่ๆรายการนี้ก็ขออนุญาตเปิดให้ในราคา400 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญเสมานะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ รายการที่ 20 นะครับผมใน EP นี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่ 21 นะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกระเช้าจับขอบแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นจอบใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่ 21 คู่นี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับเอา800 บาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินแล้วก็จอบหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับผมคู่นี้เปิดให้ในราคานะครับผม800 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆในหมายเลขที่ 21 นะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดนะครับผมสนใจรายการใดรายการหนึ่งก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับนี่นะครับผมรายการนี้นะครับ สำหรับนะครับผมจอบนะครับผมแล้วก็เป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับพี่ๆ นี่นะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมจับขอบเลยนะครับผม เหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่22นะครับผมรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับก็จะเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆตะกรุดดอกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมเอา400บาทนะครับผมสำหรับตะกรุดนะครับหมายเลขที่22นะครับผมจะขออนุญาต ลงกล้องให้ดูกันชัดๆนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม400บาทนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นนะครับผมสำหรับตะกรุดนะครับ หมายเลขที่22นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม400บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมโทรเข้ามาพูดคุยนะครับผมทักเข้ามาสอบถามนะครับกันได้ตลอดเลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจอยากจะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 นะครับผมสามารถช่วยโทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับก็เน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะเช่าบูชารายการไหนก็อย่าลืมนะครับจดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่รายการที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่22นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับบอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่านะครับพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ